สวัสดีครับ วันนี้ CRYPTO พารวยพามาดู กระดานของ Bitkub บ้างนะฮะสำหรับเช้านี้วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ตอนนี้ แต่ละตัวก็เริ่มเขียวแล้วนะ เริ่มเขียวแล้วแต่ยังขึ้นไม่เยอะอย่างเช่น Bitcoin เนี่ยขึ้นประมาณ 1% Ethereum ขึ้นประมาณ 1.17% ส่วน KUB เพิ่มขึ้นประมาณ 1.49 XRP ขึ้นไปประมาณ 0.48% นะครับ ตอนนี้มันกำลังโงหัวขึ้นนะครับจริงๆตอนนี้ นะเป็นจุดที่ สามารถลงได้เลยทีเดียวเพราะว่ามันกำลังขึ้นแล้วก็น่าจะเป็นช่วงดึกๆนะฮะก็น่าจะขึ้นอัพสูงสุดนะฮะแล้วก็ค่อยๆลงมาอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นพฤติกรรมของมันแบบนี้นะฮะ ก็ลองดูนะฮะสำหรับคนที่ต้องการหาค่ากาแฟนะวันละ 400-500 บาทนะก็สบายๆนะครับก็อาจจะ ซื้อไว้แล้วก็ตั้งขายไว้ล่วงหน้าเลยว่าเราพอใจกำไรที่ระดับสักกี่บาทนะผมก็จะใช้เทคนิคแบบนี้นะฮะในการซื้อขาย นะฮะ ก็อย่างเช่นสมมติว่าถ้าอยากได้ค่ากาแฟสัก1,000นะฮะดูซิว่าตัวไหนมันน่าจะขึ้นถึงสัก 10% บ้างอ่ะสมมติลงไป10,000ก็ได้จะได้วันหนึ่งก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับก็ตั้งขายไว้เลยล่วงหน้านะว่าเอากำไรแค่1,000 บาทพอนะอันนี้สำหรับคนที่ต้องการหาค่ากาแฟนะครับ เช้านี้มาลองมาดูซิว่าตัวไหนที่น่าสนใจที่มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ อย่าง ADA ตอนนี้ก็ปรับขึ้นมาแล้วมาที่ 5% ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 29.36 บาทนะครับ ดูตัวที่เกิน 5% แล้วกันนะฮะ IOST กลับมาแล้วคุณยายนะฮะตอนนี้อยู่ที่ 5.63% ราคาอยู่ที่ 0.75 นะครับ เดี๋ยวดูตัวอื่นก่อนอันนี้ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะฮะ MKR นะฮะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ 58,647 บาทนะฮะขึ้นมาเกือบ 6% นะ 5.7% ส่วนตัวอื่นที่ขึ้นมาเยอะๆหน่อยเนียก็เริ่มขึ้นมาแล้วเกือบ 5% แล้วนะครับ อัลฟาก็ 10.32 บาทขึ้นมาเกือบ 5% นะ 4.88 SNX ขึ้นมาที่ 5.37% นะอันนี้แซนนะเหรียญเกมเหรียญนี้อนาคตไกลอยู่นะครับก็ขึ้นมาที่ประมาณเกือบ 8% นะราคาอยู่ที่ 102 บาทนะตอนนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆก็ไม่มีอะไรหวือหวานะฮะแต่ก็เขียวแล้วมีกาล่าเริ่มกลับเข้ามาอีกแล้ว กาล่าเนี่ยเคยสูงขึ้นไปประมาณ10กว่าบาทนะฮะแล้วก็ลงต่ำสุดประมาณ4บาท5บาทนะครับตอนนี้อยู่ที่ 7.77 บาทนะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสขึ้นอีกนะครับ ส่วนตัวอื่นดูซิอันนี้น่าสนใจตัวนี้ ผมไม่ได้ซื้อไว้นะ LYXC เนี่ย ขึ้นมา 8% แต่คราวนี้ดูวอลลุ่มการซื้อขายแล้วไม่เยอะนะฮะประมาณ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะก็ยังไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ นะครับ ตัวหนึ่งก็คือ AV ไม่ใช่ AV ฮะ AVAX นะฮะอันนี้ขึ้นมา 7% แต่คราวนี้ถ้าดู Market Cap เนี่ยก็ไม่เยอะนะครับก็แค่ 4,000 บาทอะไม่เยอะนะ ตัวที่ Market Cap เยอะๆนะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายเยอะๆนะฮะ ดู เหรียญ Doge เนี่ยเห็นไหมครับ14 ล้าน14 ล้านบาท นะอันนี้น่าสนใจนะฮะก็แสดงว่ามีพลังซื้อขายเยอะอยู่นะIOST เหรียญยายนะฮะราคาไม่ค่อยขึ้นนะยายไม่ค่อยเดินนะฮะยายชอบเดินถอยหลังเนี่ยถอยหลังเนี่ย ปริมาณการซื้อขายวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 47.8 ล้านบาทนะครับ โอเคเพราะนั้น Market เยอะๆเนี่ยก็โอเคน่าสนใจ ZIL ก็น่าสนใจนะตัวนี้ผมเคยทำกำไรได้เยอะทีเดียวสำหรับ ZIL ตอนนี้ประมาณการซื้อขายอยู่ที่17 ล้านบาทนะฮะ ADA ก็อยู่ <laughs> ยังไม่ค่อยขึ้นเนาะมันเคยขึ้นไปสูงมากๆนะฮะตอนนี้ลงมา 20 กว่าบาทนี่ก็เก็บไว้ระยะยาวได้เพราะว่า Polkadot ไม่ใช่Cardano เนี่ย เขามีโครงการมีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะหลายโปรเจกต์เลยทีเดียวตอนนี้ปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ3 ล้าน 7นะฮะ3 ล้าน 7อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำหรับเช้านี้นะครับ ส่วนพวก Ethereum กับ Bitcoin นี่ก็ถ้าลงทุนในระยะยาวเนี่ยมันค่อนข้างราคามันค่อนข้างไม่หวือหวามากนะสำหรับคนที่ต้องการหาค่ากาแฟก็ แนะนำไปเล่นตัวอื่นดีกว่าที่มันหวือหวานะครับ สำหรับเช้านี้ก็เอามานั่งคุยกันแค่นี้ก่อนนะฮะ แก้เหงานะฮะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะเอาข่าวมานำเสนอให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ